สวัสดีค่ะทุกคนในวันนี้เราก็ได้มีโอกาสไปกราบไหว้สักการะพระบรมสารีริกธาตุที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงกันนะคะ การสักการะพระบรมสารีริกธาตุก็เป็นอีกหนึ่งการเสริมสิริมงคลสำหรับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะคะ กระทรวงวัฒนธรรมได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากสาธารณรัฐอินเดียมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทยนะคะ โดยพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุได้ถูกอัญเชิญมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง และเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะบูชาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จนถึงวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ จากนั้นก็จะอัญเชิญไปประดิษฐานใน สาม จังหวัดตามภูมิภาคต่างๆ ให้ประชาชนได้เข้าสักการะบูชาดังนี้นะคะ ในภาคเหนือก็วันที่ ห้าถึงแปด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอคำหลวง อุทยานหลวงราชพฤกษ์ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบสาม มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดมหาวนาราม จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ แล้วก็ในภาคใต้ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสิบแปด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดมหาธาตุวชิรมงคล จังหวัดกระบี่ค่ะ ก็ถ้าท่านใดที่พลาดโอกาสที่จะไปกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงกันนะคะ ก็ให้ตามไปที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคใต้ที่ได้แจ้งเวลาไว้นะคะ และถ้าพลาดทั้งสามภาคที่ได้แจ้งไว้นะคะ ต่อจากนี้ก็จะต้องตามไปกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุที่รัฐอินเดียกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นโอกาสดีของประชาชนชาวไทยของพุทธศาสนิกชนชาวไทยทั้งหลายนะคะ ที่ได้มีโอกาสกราบไหว้สักการะพระบรมสารีริกธาตุในประเทศไทยเพื่อเสริมสิริมงคลกันค่ะ ก็ตอนนี้ก็ให้ทุกคนไปชมบรรยากาศที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงกันนะคะนำบุญมาฝากทุกๆท่านค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ
นั่นแหละตรงนู้นน่ะลงไปเลย ไม่งั้นมันติด
เดินชมดอกไม้
การเข้ามากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุ ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้จัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็
ครับคุณนันนะครับคุณนันบริษัทแอลวิกล็อกนะครับ ให้มาเพื่อนให้มาพบคุณบีได้ที่บริเวณหน้า
โดยการเดินเวียนสามรอบนะคะถ้าท่านใดไม่สามารถเดินได้ก็
นิทรรศการนะครับหน้านิทรรศการนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้จัดเต็นท์ที่นั่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็
คุณนันบริษัทแอลวิกล็อกนะครับมาพบคุณบีนะครับ เป็นเพื่อนนะครับจะเดินทางกลับแล้วนะครับหากันไม่เจอครับ
นั่งกราบไหว้ขอพร ก็ได้บุญเหมือนกันนะคะทุกคน
ถ้าท่านจะเดินทางออกนะครับขอให้ออกได้นะครับ ทั้งฝั่งไม้และธรรมศาสตร์และฝั่งศาลฎีกานะครับ ออกได้เลยนะครับสองฝั่งภาคทางนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับจะนะครับ รับดอกไม้ธูปเทียนนะครับ แล้วก็เวียนสามรอบ หรือว่าจะเวียนรอบเดียว หรือว่าจะไม่เวียนเลยก็ได้นะครับ ยืนไหว้แล้วก็วางดอกไม้แล้วก็ออกได้เลยนะครับ
ก็เป็นบุญสำหรับพุทธศาสนิกชนชาวไทยนะคะ ที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางไปกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุที่ประเทศอินเดียค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะทุกคน